สวัสดีตอนเช้าครับผมเศรษฐกิจพอเพียงในรั้วบ้านเช้านี้นะฮะ เช้านี้สอยมะม่วงแล้วครับผมนะฮะเพราะกระรอกเธอเริ่มกินเยอะละนะฮะ มะม่วงเอ่อโอ้ร่วงร่วง ไม่ทราบมะม่วงพันธุ์อะไรนะ เพราะว่าอันนี้คุณพ่อตาปลูกไว้ นะครับผม ตะกร้อของผมใหญ่มากนะ สอยแต่ละครั้งได้ หนึ่งถึงสอง กิโลนะฮะ อันนี้ประมาณ สอยรอบนี้ก็ลงมาห้าลูกใหญ่ๆนะฮะ ตะกร้อเนี่ยไม่มีใครใช้ผมต้องใช้อยู่คนเดียวเพราะตะกร้อใหญ่มากนะฮะ เดี๋ยวเอาไปบ่มนะฮะ นะครับผมก็ก็พอได้กินนะครับผมปีนี้มะม่วงติดผลน้อยมากนะครับผมนะฮะ ออกดอกเยอะแต่ติดผลน้อยปีนี้นะฮะร่วงหมดนะครับผม มะม่วงต้นนี้ผมไม่ได้ห่อไว้นะครับผมเพราะต้นมันสูง นะฮะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับผมปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้แล้วก็ปลูกผลไม้ไว้ในรั้วบ้านนะฮะ มีความสุขที่ได้เห็นการการเจริญเติบโตมีความสุขที่ได้กินมีความสุขที่ได้แบ่งปันนะครับผมนะฮะ นี่คือหัวใจสำคัญของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับผมสวัสดีครับ